สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องนี่แหละมากินข้าวกินน้ำค่ะหลังจากสาวเฉิ่มกันนั่นละเมิดมือเลยมื้อนี้พี่น้อง
ครับ
<laughs> ทำธุระมาแล้วกันนั่นแหละค่ะเพิ่งจะได้มากินข้าวกินน้ำกับพี่น้องนี่เนาะค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมบาวบุญดำครับ
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเลย
มาค่ะนี่แนวกินเฮากับมื้อนี้ ทอดไข่ในไอทอดไข่ที่สมนี่ค่ะ ในของในหัวดำแล้วก็นี่ตำบักฮุงต้นน้ำไม้ผักกระเฉดนะคะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอ้อมหมูพร้อมค่ะเพิ่นเฮ็ดให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเพิ่นซิม
ไปส่งปลาสวาย
เจ้ากับปีครับ
มื้อนี้ มาพี่น้อง
ฝีมือลูกเขย
มาได้ค่ะมาเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
มาเลยจ้า
มาได้ครับเขา
กินข้าวนำกันเด้อ
<laughs> ข้าวแลงกันค่ะ
เขาแรงกัน
ข้าวแลงกัน
อืม อืม
เจ้ากะปิ
นี่ครับปัดน้ำมัน
อืมหรือเปล่าฮะ
นี่ครับ
น้ำใหม่อีกแล้วพี่น้อง เนื้อแซ่บค่ะ
ปลาไม่รู้ เจ้ากะปิ
กินหมู
เออพี่น้องกินน้ำมันได้พ่อ <laughs> ช่วงนี้พ่อบุกหลายค่ะ
มาเด้อครับ เขาแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บุกหลาย บุกน้ำงัวน้ำ เลิกงานมากับฟ้าวมาใส่งัวเลยเนี่ยค่ะ เอาคุณเอา อืม เขาเนี่ย บอกน้องใหม่ไปกัน
อืม
นอนนั่งดิน ปุ๊ดีดีก่อนนี่ก็คือมู
นัวบ่ปะ
อ๋อฟ้ากับห้องพี่น้อง ฝนตกแล้วค่ะทางคุณ
ว่าเนี่ย
อืม
ฟ้าเหลื่อม
จับจับ
ว่าสิไม่ได้อัดกับที่ทอดพี่น้องค่ะ
ว่าเรียมกับอันอัดเลย ว่าเรียมมามาดนี่
อัดสัญญาณฟ้า
ของแซ่บของแซ่บ อืม ไม่ถึงว่าแม่น
ผักกระเฉดกับสตอพอเดียว เข้ากัน
ลูกเคยอ้อมหมูให้พ่อเฒ่า แซ่บบ้าเหรอ
ครับแซ่บพี่น้อง อ้อมหมู
อ้อมหมู
ตำหุ่งกับแซ่บพี่น้อง
อ้อมหมูฝีมือลูกเคยดิมัน
เนาะ
ต่อไปเนาะ เกลือแซ่บดี
เป็นยังติดเป็นอาทิตย์เลยเด้อเนี่ยพี่น้อง
มาโตกับ
ฝนฟ้าเนี่ยค่ะ ช่วงนี้มีแต่ลมกับอัน
ป้าเหลี่ยมเนาะ
มีแต่ลมมา
น้องใหม่มา
ฝนมันตกโดนละเป็นอาทิตย์ละ2 อาทิตย์แล้วนะ
2 อาทิตย์แล้ว สวนแห้งหมดแล้ว
เขาก็แห้ง
เอาจันเหือบไปนี่มันเหียน
น้องใหม่ก่อนไม่ดีเลย
ไม่ปอกฮะ ปีนี้น้ำเราเสริมไม่ได้เห็ดค่ะ เพราะว่าเขาจงเขาน้ำปัง ปีนี้ไม่ได้ขายเขาน้ำปังเลย เพราะว่าจงไว้กินค่ะ จงไว้กินเพราะว่าไม่เห็ดน้ำปี น้ำเปียไว้เลี้ยงงัว พ่อก็อยากกินข้าวเหนียวหลายจ้ะพี่น้องมันเป็นห่วงมาหลาย
เราจะมากินหลายพี่น้องเบรกไม่อยู่
หลังๆมาแล้วก็กินหลายค่ะ บางตรวจไม่กะย่าน
เอาเหนียวน้ำตาลหลาย
บางตรวจไม่กะย่านอยู่ค่ะกินข้าวเจ้าทุกมื้อ
สบาย
เดี๋ยวจะลืมลวกกับปุ่นนะพี่น้อง ลืมลวกข้าวปุ้นมาค่ะ
แบบ
นี่มากระเสียบ คุย มันเป็น
ผักเกษตรกันเนี้ยเข้ากันค่ะ
แล้วขอกันนี่
คือผัดแปซาเลยนะ
น้องใหม่เหรอ ผักนี่
แปซาแล้วอันหัน
แต่ตาก็ไม่ได้กินแบบนั้นนะเฮ้ย
อืม ร้านมันเปิดเวลา
ไปละ เมื่อไหร่จะพาให้กินหรอก
นี่นะ ให้แม่กินแปซา
ถ้าไม่ว่าเขาเห็ดสูตรนะ เขาก็ไปเบิ้งพอเห็ดได้อยู่เด้
ปลายังเหรอปลา
เออ ปลาข้อกับแซ่บ ก็เนื้อแบบนี้มันได้หลายกว่า
ขอแซ่บก่อนเลย
เฮ้ยคือจังอันน้ำกับปุ่นกับแม่ก็ใส่น้ำคามเปียก
ก็
ลืมมาก กลับไปให้งานเนาะ เฮ็ดซอยเพิ่นดูๆน่ะ
มันมาถึงเฮ็ดได้อยู่ดิเออ ชื่อ มันไม่ผงจ้ะมือ
อืม ฟ้าเฮ็ดอันนี้นะ
อืม
จำได้ว่ามีพริกแดงอหย่างนี้เนาะ
แซ่บตำบักหุ่ง อืม แซ่บแซ่บ
ถึงตัวเนี่ย มันคืออ้อนซึ้งเนี่ยพอแก้
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องยันเด็กบ่อยู่
น้ำห้องน้ำ
หน้ามาแม่ นะ
เขาไปลูก
อืม
น้ำนั่น เป็นยังมันอุ่นอะไรนะเย็น
บ่คิดอุ่น
เย็นอุ่นอุ่นเลย
ต้องกินแล้วเธอมื้อนี้
เรื่องทิปข่าวพี่น้องมันก็แนะนำเข้ามาอยู่ค่ะ
ลืม
บ่แมวมาละมื้อนั้นเพราะว่าเอาแม่เลย แม่อย่าลืมเอามาแม่ เอามาเนี่ยเก็บของน้อย เอิ้นสิได้เอา ใส่พ่วงกันเลยใส่เลยอีก
อืม
นี่
อืม
มันสิสอน
พี่สอน
มาหลายๆตัวมาขวน
เอาไม้มาเนี่ยเอาไฟมาล่อ แบบเย็น
ยังไม่คิดตอนมันเขาคือบ่หลายตัวมือ ก็คือหลายอยู่
ๆอยู่นะอยู่นะตะกี้เพิ่นปลูกแตงเนาะอยู่ให้กอไผ่เห็นบ่ ปลูกแตงแล้ววันนี้พอเห็นหน้าปีมาวันนี้ไปไถ ไถวันนี้โอ้มีแมงกีซ้อน
อืม
อืม เนี่ย อืม
หน่อไม้แซ่บนี่เนาะ มาเลยจ้าหน่อไม้แซ่บแซ่บ <laughs> หน่อไม้นางดินซุ้ม
เข้ากันไปเมื่อพี่น้อง
แก้วกับปีนะยากเนี่ย
อ่อนๆนะครับ
<laughs> ที่กินกับแซ่บมะฮก
หมากสตอพี่เพิ่นส่งมาให้นะกินได้โดนโดนค่ะ
มักก็มูนะแม่น แก้วกับปีหน่อไม้ ว่ากินอัน แซ่บมะฮกเลย
อืม
ติดกระเพาะนะหน่อไม้ สตอมันดี แซ่บ มัน
ก็แซ่บ
มันน่ากินมาก กินกับตำข้าวปุ้นกับอียิ้ม ยิ้มก็กินอาเทียนก็กินมัน
อันนี้บ้านเฮาสามหน่วยนึงนี่แม่50 บาท
ต้นสิคือต้น กระถินนรงค์นี่บ่เนาะ
มันก็ทิ้งไงยังไงวะ
คือต้นกระถินนรงค์เนี่ยนะต้น
ก็สิคือตอนกับเฮ็ดนี่ล่ะลูกว่า
ว่า
บ่ได้เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ
มากสิยำยางนั่นละเนาะนั่น ปลูก บ้านเขาได้อยู่ตัวเนาะมันไม่ดีอยู่เพิ่น
คันปลูกได้ประเทศปลูกได้นะ <laughs> คือจังหวัดอยู่จังหวัดสุรินทร์ยังปลูกทุเรียนได้นะครับเนาะต้นเดียวเนาะ
น้ำแหละทุเรียนเนาะ
นอนนั่งดินจืดดีให้ดิ
อืม
อืม
แซ่บนี่อ่อนๆ
อืม อืม
หวานมั้ย นั่งดิน
หวาน
เอาหนึ่งโต๊ะ
ไม่ได้
ขับมาเมื่อละติด
เอาไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยแหละ <laughs>
กินบ่ต้องกินหลายมันแรง กินใหม่ๆเอา แรงหลายอย่างนี้
พ่อให้กินหลาย
น้ำตาล
ไปอยู่วะ บอกละมา
อะ
มีเบรกมือ
พอแล้วพอ พอแล้ว
มีเบรกมือไป
พอมันกินมันแล้ว
เราจะคือเราเสริมห้าม เราจะไม่กล้าไปตรวจพี่น้อง
ไปตรวจก็เขาก็ได้รักษาตัว
น่าเป็นเบาหวานนี่หรือล่ะ
อันเขาไปตรวจเขาพอเขาก็ได้รักษาก็บ่เป็นหลาย เขาก็จะได้ค้ำกินน้ำ อันเขาบ่ไปตรวจก็ เขาบ่ค้ำที่เด่นเขากินหยังกินหมดนั่น มันก็สิเป็นหลายนะ
เราจะมีสิป่วยยากอยู่คันมีโรคใดโรคหนึ่ง เพราะเป็นคนบ่มักไปหาหมอบ่มักอัน
ตกอยู่ใส่
พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ
อันนี้สิมาหาเฮาก็ บ่มา
บ่มาดิ
ทางบึงกาฬนะ ทางเขาจะเอาตะลมมา <laughs> ทงบ้านเลยสูบน้ำมั้ง
มันถุงน้ำหมดนะถุงอยู่ห้องหมด
สูบแล้ว แห้งหมด
เขาบ่ลงเลยแม่แห้ง
พอตู้นะบอกบอกพอตู้สูบอยู่น่ะบอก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 
เพราะว่าเขาเป็นกำลังงามเนาะ
ไป
เขาบ่ลงนะกำลังงาม
อืม
แห้งแรงครับ
เดี๋ยวเราก็สูบ นี่แหละกับยังซื้อกับเป็นปัญหาดิล่ะ
แต่ว่า
คือน่ะเย็นกับว่าเดี๋ยวฝนก็ตกซะ เออเสื้อเมื่อคืนน่ะ
มาเข้าว่าสิตกอยู่ตัวบ่แม่นบ่
ตก
เด้เอาว่าสิตกอยู่
เป็นอาทิตย์พุ่นน่ะ
แต่ว่าทางอื่นมันก็ตกอยู่ดอก
ข้าวครับ มาเด้อครับเด้อแซ่บ
แซ่บเลยถ้าเราสั่งกับพ่อมันเนี่ยค่ะ
พอละเขาพอ ตู้พอเขาพอ
พ่อก็ได้ปิดรัดทุกมือ
ปิดรัดเอาประตูน่ะกินข้าวเหนียว กินหลาย กินข้าวเหนียวหลาย
เขาเจ้าบ่อยู่ห้องนะ
อุ้ย เข้าใจคนกินหลายได้อพี่น้อง
เจ้า ข้าวเจ้ายังบ่กินจักเที่ยเดิซุมื้อนี้
คือฟังเสร็จแล้วกินหลายเพราะว่า แล้วก็เฮ็ดงานหลาย เออพอแบบรู้สึกกันเลย ฮะ
ได้ข้าวเหนียวเอามากินหลายๆเอา ข้าวเหนียวหวาน มันบ่ได้หุงแล้วไฟฟ้าบ่มี มันมีไฟฟ้าก็สิหุงอยู่ยามแลงข้าวเจ้าเราก็มีอยู่ แต่ว่าอันนี้ไฟอันนี้หุงบ่ได้นี่ดังปิ๊บๆเลย
หาพี่น้องนี่แหละค่ะมื้อเนี่ยมากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ กับครอบครัวนี่แหละกับส่วนหลายกับมื้อนี่กับเมนูเนี่ยส่วนหลายในหูดำนะค่ะเพิ่นเฮ็ดให้กินมื้อเนี่ย <laughs> ให้เราโซฝีมือเลยเนี่ยค่ะให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าชิม
แซ่บด้วยน่ะ
เราคิดอยากอ้อมหมู
แซ่บๆทอดส้มก็แซ่บ
ทอดส้มตำบักปุ่นอีหยังเอ้ยตำบักหุ่งเนี่ยให้เราเหมือนค่ะเนี่ยยังเปิดอีกแล้วแม่
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> คลิปนี้จะเสริมกับเสียไว้สักนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะค่ะนี่เด็กก็ใส่ชีวิตแบบอยู่นี่เนาะพี่น้องอยู่บ้านสวนท้องนี่ก็กินหากินไปเนาะค่ะกินง่ายๆไปน้ำ คลิปนี้ก็ไว้สักนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ะ แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ